โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่เกมดราก้อนบอลแซด Dokkan Battle กัน ก็หลังจากที่ น้องๆทุกคนนะครับผมรีวิวไอ้แม่ request เข้ามาว่าอยากเห็นตัวละครโบลี่แบบเต็มๆจังเลยไอเนี่ยโบลี่ EXZ อะครับว่ามันจะเก่งอะไรขนาดไหนนะ ก็สำหรับโบลี่ตัวนี้นะครับผมเอามาอยู่ในทีมหน้าของเพียวไซย่า นะครับหรือคือเบจิต้าแหละที่เป็นผู้นำเนาะ นะครับจะได้ damage ทั้งหมด จะได้ status attack นะครับอยู่ที่ประมาณ 260% นะครับเพราะว่าเบจิต้าตัวเนี้ย ให้พลังโจมตีเพื่อนๆน่ะ 130% นะครับ2ตัวก็กลายเป็น260เนาะมันจะไม่เท่ากับโบลี่สีเหลืองที่เป็นผู้นำของ Movie Boss หรือ Full Power นะครับถ้าเป็นตัวนั้นนะโบลี่ตัวนี้จะได้รับเยอะมากเลยแต่ก็ทีมนี้ก็สามารถที่จะเอามาทดสอบได้ครับไม่เป็นไร เก่งพอกันนะเก่งพอกัน ถึง damage จะหายเยอะแต่ก็ยังไง มันก็แรงอยู่ดีแหละนะครับสำหรับโบลี่ตัวนี้แรงมาก นะ damage นี่เพิ่งเปิดฉากด้วยการโจมตีครั้งแรกเองนะครับแบบเพิ่งโดนโจมตีไปครั้งแรก ของรอบนี้เลยนะ โอเค damage เพิ่ม damage เพิ่ม โอเคเพิ่มอีกแล้วครับ อีกครั้งเดียวก็ครบแล้วครับสำหรับ damage ตันไล่อีกครั้งเดียว1.9 ล้าน โอเคมาเจอกับไอ้นี่ครับโกจิต้าละ ที่จริงอ่ะทีมเนี้ยกาจัดไว้เป็นแบบนี้นะครับ เบจิต้า2 6คูณ2โบลี่2ครับแต่ว่ากลายเป็น เบจิต้า2 6คูณ2โบลี่3เฉยเลย เพราะว่ามันจัดเป็น7ตัวเนาะมันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็เน้นไปทางโบลี่เลยแล้วกันเนาะ3ตัวครับ โอเค แต่โบลี่อาร์นี่จะกลายเป็นจุดอ่อนของทีมนะครับถ้าเกิดว่ามาเจอโกจิต้าเนี่ย เพราะโบลี่อาร์เป็นสีแดงเนาะ มา damage 1,500,000นะครับแรงมาก แรงแบบ โคตรอะ โบ๊ะบะเขาให้ <laughs> โอเคโดนท่าไม่ตายครับ มาได้เวลาลุยแล้วครับทุ่มสุดตัว760,000แล้วลุยเลยโบลี่ โงกุลจัดไปครับ 1,700,000 บับเขาให้ ก็ยังไม่หมด turn โงกุลครับมันเลยแบบดูถึกๆอยู่นะ นี่เบต้าแปลงร่างด้วยโคตรโหด อย่างเท่240,000 damage เยอะมาก นี่ได้แค่220,000นะครับ คู่เบต้าให้240,000โคตรเยอะ จะเก่งไปละ มาเลยครับ โอ้ทำไมตายด้วยเนี่ย เชื่อนะเชื่อมั่นในโบลี่ที่ไม่ปลดทาง <laughs> เพราะ EXZ อย่างเดียวนะอันนี้ครับไม่ปลดทางไม่อะไรเลย รูปสัญลักษณ์หมัดยังขึ้นอยู่นะ น่าจะตันแล้วครับ1,630,000แค่นี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับสำหรับทีมประมาณ260อะ 260% 1,700,000ครับ damage เด้งเด้งเด้ง เพราะว่า Attack มันเป็นไอ้นี่ครับ ทุกครั้งที่ใช้ท่าไม้ตาย Attack เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าจะอยู่แบบเป็น turn นะเป็น turn นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับโบลี่ EXZ ตัวนี้ ไม่ปลดทางไม่อะไรเลยนะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการ showcase ตัวละครนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์ได้นะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับสามารถที่จะกดติดตามไว้ได้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆหรือว่าเกมต่างๆที่พี่เล่นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะบายจ้าจุ๊บๆ